สวัสดีครับ ผมชื่อน้องวินวินครับ จะมา เรียนเรื่องภาษาอังกฤษ นะคะ งั้นมาฟังกันดูกันเลยนะ หน้านี้นะครับ ก็ต้องจะเป็น พัด นี่ครับ นี่ครับ
โยงเส้นก่อนครับ
อันนี้ครับ
ตัวนี้ครับ โยงเส้นอันนี้มาก่อน โยงตาม
ห้ามห้ามพูด
อ่าอ่าโยงตามเส้นมาก่อน
แล้วเราโยงมาตรงนี้นะครับ ที่สุดในโลกเลย โยงมัน
ตามรอยตามรอยด้วย ตามรอยด้วย ระวังหลุดออกจากถนน ระวังหลุดออกถนน รถยนต์จะตกถนนแล้วเนี่ย เนี่ย เป็นอะไร เนี่ย
ถุงเท้า
ภาษาอังกฤษว่าไง
เออ
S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  หายไป S เติม S เลย
S
เขียนอะไร เขียนอะไร
S
O
O
S O อยู่นะ O อยู่นี่แล้วเหรอ O
O
C
C
K
K
sock
S
ถุงเท้า
ถุงเท้า
อ่ะต่อไป อันนี้
ห้ามพูด
อ่ะ ก็ขีดแหละลูกยังว่าขีดอ่ะ
สวัสดีครับผมจะมา ทำการบ้านเรื่อง
ก็สวัสดีครับ
ภาษาอังกฤษนะ
สวัสดีครับ เตือเดียวบอกบอกอ่ะ สวัสดีครับอย่างไรน้อง
แต่ แต่ว่าอันนี้ครับ รอบที่สอง อันนี้รอบอัน รอบที่สองนะ
อืม เอาอะไรโยงเลย ตามถนนนะ อย่าตกถนนนะ รถตกถนนไม่ได้นะครับ
ตกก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 
อืม เขามีถนนให้เดินในตกแล้วน่ะ ตกแล้วน่ะ อ่า อย่าให้ตกดิ โอเค ผ้าพันคอภาษาอังกฤษว่าไง
ห้ามห้ามห้ามพูด
ก็ต้องเปิดดูก่อน
แม่
ไม่งั้นจะไม่ถูก ผ้าพันคออ่านว่า scarf
ใช่ครับ
ตัว S
แม่ครับห้ามพู
อะไรล่ะ เขียนอะไร
ด
เขียนอะไร scarf S
รอบที่สามนะก็คือสครับ
S เติม S ลงไปที่มันหายไปครับ
ไม่ห้ามเอาเอห้ามพูดเอสซี
เขาทำแหละ
ทำไมแม่พูดอะ
แต่น้องไม่เขียนสักทีอ่ะ
อะไร
scarf
สครับ
ตัว S หายไปไงแม่บอก
S
อ่ะ เขียน S ใหม่ มันไม่เห็นตัวข้างล่างอ่ะ เขียน S ใหม่ เขียนขึ้นข้างบนหน่อย อย่าไปทับเส้น แหมทับเส้นเห็นแล้ว
ไม
เขียนให้มั่นคล้ายๆแบบนี้สิ เออนั่นค่ะ ต่อไปข้อต่อไป
นี่ ข้อรอบที่สี่นะก็คือ
ตัวนี้
แล้วยงมาตรงนี้เหมือนรถครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้เลย
มันคืออะไรล่ะ
ลง
ลองอย่าง
เท้า
รองเท้าอย่าง
บู
รองเท้าบูทภาษาอังกฤษว่าไง B
B
O
O
O T
มันจะเติม B อ่ะ
ใช่ถูกต้อง เติม V อ่ะ V หายไปไง
ผมเขียน B ไม่เป็น
B อย่างนี้ B คือแบบนี้แบบนี้ แบบนี้ ลบเลย
เนี่ยเขียนสวยจะตายนี่เนาะแค่
ขีดลงมาแล้วทำกลมๆสองอันอ่ะ ขีดลงมา เออเนี่ยแล้วก็ ใช่
B
O T O T บูทต่อไป คำต่อไปครับ คำต่อไป อะไรอย่าง
คำรอบที่ห้านะครับ
อืม อะไรล่ะ
แล้วก็มาถึงตรงนี้เลย
อืม
พาร์ท
อืม
ก็ เติมตัวอะไรนะ
แฟนไง สะกดยังไง F A N แฟน
ก็ต้องเติมตัว S
F
วีวินเติมตัว F นี่
แฟนอะ F F
F
โอ้หัวมันเยอะเกินไปเอาอย่าเอาหัวมันเลยแม่ เขียนใหม่ดีๆอย่าให้มันมีหัวเลยออกมาอย่างนี้ แล้วขีดอย่างนี้
ไม่ครับ
F A N แฟน
แล้วข้อนี้นะครับ
ช้าช้าหน่อยสิ
แล้วก็มาถึงตรงนี้เลยเวียนตา
ภาษาอังกฤษว่า
เออ
อะไร glass อะไร
กัด
glasses
กัสสิ
ต้องมีตัวอะไร glasses ไปดูสิตัวอะไรอยู่ข้างหน้าเปิดไปดูสิ อ่ะเปิดหน้าเมื่อกี้ที่เลยที่เราอ่านอ่ะ glasses
เวียนตากัสสิ
ตัวอะไรอยู่ข้างหน้า glasses
G
โอเค
G ครับ
ครับ
G เขียนอย่างนี้นะ
อืม
G อ่ะ
อืม
อย่างนี้ครับ
Yes.
เหมือนวงล
เอานี่อีกไหม
ี
นี่อีกไปให้มันเสร็จๆไป อันนี้อันว่าอะไรอ่ำอะไร
Umbrella
ตัวอะไรหายไปเปิดดูสิ umbrella Umbrella ตัวอะไรหายไป U
U แล้วก็ M
เก่ง แล้วก็อะไรยังยังหายไปแหม
B แล้วก็ R แล้ว แล้วก็ตัวอะไรหายไปนะ E ครับ สุดยอด
<laughs> เก่งมาก ชมคนเดียวเลยเนาะ ชมคนเดียวเลยเนาะ
เอ A
อืม
Umbrella
หมายถึง
ลำ
โอเค นี่กะ
C แล้วก็ตัวอะไรหายไปนะ
ตัว S กะ S อะไรอย่าง ดูก่อนว่าเป็นรูปอะไร
อันเนี้ย
ผ้าพันคอ
อันเนี้ย
scarf
C
scarf
แล้วก็
S แล้วก็
S C
อืม C แล้วก็อะไร C A R แล้วก็อะไรอย่าง
C A C แล้วก็ A แล้วก็ R แล้วก็ F
เก่งมาก สุดยอด เก่งที่สุดในโลก
ว้าว
ก็อย่างแหมข้างล่าง
ขวดนม
ขวดน้ำ ภาษาอังกฤษว่าไงขวดน้ำ bottle เลย
What
bot bot เลย
What
เชอ
What
bottle
แล้วก็
มีตัวอะไร bottle น่ะ
B แล้วก็ตัวอะไรหายไปนะ
ขวดน้ำอยู่ไหนสหายก่อน
เนี่ย B แล้วก็ O
O แล้วก็ วน
แล้วก็ T T แล้วก็ L
เก่งขนาด
ผม L
ค่ะ
T T แล้วก็ L L อยู่ไหนอ่ะ
L ก็อยู่ข้างกลาง
ไม่ใช่
L ถูกแล้วเหรอ
L
L ตัวเดียว
L
L แล้วก็ E ถูกแล้วเหรอ
L
อืม
E
ค่ะ ต่อไป
What
ต่อไป เสื้อแขน เสื้อกันหนาว
Yeah
เสื้อกันหนาว
เชื่อกัน
ภาษาอังกฤษว่าไงเสื้อกันหนาว
C แล้ว
sweater
สวิต
sweater
C แล้วก็
S กะลูก S ไม่ใช่ C นะ S นี่ sweater sweater ตัวอะไรหายไปน้องดูแล้ว
W.
อืม มันอยู่อะไรอย่าง
A A E A E A แล้วก็ T
อืม
เสื้อกันฝน A แล้วก็ R แล้วก็ A แล้วอย่างนี้ครับหางเป็น
Raincoat
A อย่างนี้ครับ
อืม แล้วยังแหมดิ
มันวงรี
แล้วอันอย่างที่หายไป ตัวอย่างแหมลูก
I A
C
C
แล้วอย่าง
A C I A N C O ตัวไม่ใช่
ทีนี้
O
เก่งมาก สุดยอด เรียบร้อยละลูก อ่ะ ทีนี้ทบทวนคำศัพท์ อ่ะ เปิดเลย ทบทวนคำศัพท์เลย fan F
เฟ น
fan หมายถึง พัด
พัด
boot
ปูด
คือ
รองเท้าวุฒ
glove
บ็อกซ์
คืออย่าง glove ถุง
ถุง
ถุงยัง ถุงยังไง ถุงมือ
ถุงมือ
scarf
เสื้อผ้า
ผ้าพันคอ
ผ้าพันคอ
hat
hat
หมวก
หมว
อันนี้อ่านเองได้แล้วเนี่ย
ก
อ่านเองได้ นี่
Umbrella
คืออะไร
ล่ม
นี่เหรอ sweat อย่าง
สเวตเตอร์
คือเสื้อ
กันหนาว
นี่เหรอแว่นตา ภาษาอังกฤษว่าไง
เออกลาสติก
glass อะไร แว่นตา
แล้ว
นี่เหรอ ผ้าห่มเหรอ ภาษาอังกฤษว่าไง ภาษาอังกฤษว่าไง ผ้าห่ม blanket blanket
Blanket
ต่อไป ขวดน้ำเหรอ ภาษาอังกฤษว่าไง ขวดน้ำ
Water
โอเค แล้วก็เสื้อกันฝนเหรอ
อะไร เอ่อ
raincoat
Raincoat
นั่นคนนี้เหรอ
สะ
โอเค เก่ง
ถุงเท้า
เยี่ยม